ผมคิดว่าการเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจ ตอนต้นเราพูดไปแล้วว่าต้องทำใจ ต้องให้กำลังใจตัวเอง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ค้นหาตัวตนตัวเองให้เจอ หลายๆ ครั้ง เราทำในสิ่งที่คนอื่นทำแล้วได้ตังค์ เราทำในสิ่งที่คนอื่นทำแล้วแชร์กับเรา แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด ผมอยากให้ทุกคนมองดูว่าตัวเองถนัดอะไร รักอะไร เพราะการที่คุณถนัดและรักจะทำให้คุณต่อยอดและพัฒนาตัวเองได้เร็วกว่าสิ่งที่คุณไม่ถนัดเลย แต่แน่นอน มันเรียนรู้ได้ ผมก็เรียนรู้ ผมไม่เคยทำบริษัทมาก่อน ผมเปิดบริษัทตอนอายุ 20 กว่า ก็ล้มเหลวมาเยอะเหมือนกัน กว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ แต่ยังไงก็ตาม ความฝันต้องใหญ่ แต่ต้องทำจากสิ่งที่เล็กที่สุด ไม่ใช่คิดฝันใหญ่ แต่ลงมือทำไม่ได้เลย อยากให้ทุกคนมีความฝัน แต่ลงมือทำในสิ่งที่เล็กที่สุดและเป็นไปได้ให้ได้ครับ